สวัสดีครับแม่เดินทางปลอดภัยนะครับจ้าแล้วจะซื้อขนมมาฝากนะเจอกันจ้าน่าอิจฉาคุณแม่นายนะได้ไปทำงานที่ต่างประเทศบ่อยๆไม่เห็นจะน่าอิจฉาเลยแม่เล่าว่าไปยุโรปเนี่ยนั่งเครื่องบินทีหนึ่งนานมากเหนื่อยจะตายอืสมัยนี้ดีแล้วนะเมฆนั่งเครื่องบินไม่กี่ชั่วโมงปู่เคยอ่านเจอว่าสมัยรัชกาลที่ห ในหลวงเสด็จประพาสไปยุโรปด้วยเรือตอนนั้นต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆเ,เลยนะกว่าจะถึงโหเป็นเดือนถ้าลำบากขนาดนั้นแล้วในหลวงไปทำไมหรอครับถ้าอยากรู้ก็ตามปู่เข้ามาฟังในบ้านดีกว่าข้างนอกนี่มันร้อนอไปดูของจริงเลยดีกว่าตื่นๆได้แล้วเจ้าคุณนกตื่นสิ <c oughs> ท่าราชชวรดิสมัยรัชกาลที่5พุทธศักราช2440ดูสินี่เรืออะไรเนี่ยโหคุณเองเป็นใครเนี่ย<ฮ>มาขโมยของหรือเปล่าเปล่าครับคือพวกผมโอ้รู้แล้วย่ามาดูเรือพระที่นั่งมาหาจาัก,กรีที่ในหลวงใช้เสด็จประพาสยุโรปแล่ะสินี่เพิ่งกลับมาสองวันเลยนะ อา้าวเห็นแล้วก็กลับไปได้แล้วที่มันมืดมันค่ำแล้วนะเออขอถามหน่อยได้ไหมครับนะในหลวงไปยุโรปทําไมเหรอครับเหตุผลที่เสด็จยุโรปที่จริงมันก็เพราะเรื่องที่ฝรั่งเศสส่งเรือรบเข้ามาที่ปากน้าน,นั่นแหละในหลวงเลยต้องเสด็จไปเพื่อทําให้พวกฝรั่งยอมรับว่าสยามไม่ได้ล้าหลังป่าเถื่อนอย่างที่พวกเขาคิดพอไปถึงในหลวงของพวกเราทรงตอบโต้กับฝรั่งด้วยภาษาอังกฤษอย่างผู้มีความรู้แล้วก็รู้จักธรรมเนียมของพวกเขาหมดเลย เพราะเขายอมรับแล้วก็แก้ปัญหาก,กับฝรั่งเศสได้เลยเหรอคะไม่ใช่แค่นั้นนะซิทรงวางแผนการทูตไว้โดยการเสด็จไปเยือนหลายๆชาติแต่ชาติที่สําคัญมากที่สุดก็คือรัเสเซียทําไมต้องเป็นรัเสเซียหรอครับก็เพราะว่ารัเสเซียเป็นประเทศหนึ่งที่ยุโรปเกรงใจและในหลวงก็เป็นเพื่อนกับกษัตริย์ของรัเสเซียยังไงล่ะดูนี่ทงฉายพระรูปร่วมกับในหลวงของเราแล้วส่งไปให้หนังสือพิมพ์ทั่วยุโรป ทำให้ทุกชาติรู้ว่ารัเสเซียเป็นมิตรกับสยามทีนี้พอไปถึงฝรั่งเศสจะเจราจาเรื่องอะไรก็ง่ายเลยละโอ้โหในตอนขากลับในหลวงก็ยังพาคนเก่งๆจากยุโรปมาช่วยพัฒนาเมืองไทยอีกด้วยนะอย่างสถานีหุ่โพงกับพระีินั่งอนันตสมาคมนั่นก็ฝีมือสถาปนิกจากอิตาลีเลยนะ แล้วอีกครั้งหนึ่งทั้งที่ทรงพระประชูอยู่แต่ก็ยังเดินทางไปเจรจาปัญหาดินแดนของไทยเรากับฝรั่งเศสท่านทรงทุ่มเททำงานเพื่อรัศดรของพระองค์มากจนทำให้ประชาชนถวายนามท่านว่าสมเด็จพระปิยะมหาราชซึ่งแปลว,ว่าพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนโอ้โห<ม>ในหลวงเก่งมากๆเลยนะครับปูอืมใช่เลยจ้ะ แม้ว่าจะลำบากแค่ไหนแต่ในหลวงรัชกาลที่5ก็ใช้นโยบายทางการทูตเดินทางไปถึงยุโรปเพื่อให้ต่างชาติรู้ว่าเราไม่ได้เป็นชาติที่ล้าหลังในหลวงทุ่มเทและใช้ความสามารถในทุกๆท,ทางเพื่อรักษาเอกราชและพัฒนาประเทศสมกับที่เป็นพระมหากษัตริย์ที่เป็นที่รักของปวงชนอย่างแท้จริง แล้วเสด็จประพาต้นนี่มันคืออะไรหรอครับก็คือการเสด็จไปเยี่ยมเยียนราษฎรตามท้องที่ต่างๆโดยไม่บอกใครล่งหน้าเลยล่ะสีพย้อมเหรอโถ่เอ้นึกว่าในหลวงเสด็จซะอีกฮะในหลวงจะเสด็จมาที่นี่เหรอครับไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มาน่ะสิฉันก็กวาดวัดเตรียมทุกวันเลยเดี๋ยวๆงั้นนันในหลวงในหลวงในหลวงแน่ๆเลย